จะออกกำลังกายในน้ำอย่างไรดี ถ้าหากว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น ในสาววัยทองที่มีปัญหาปวดเข่านะคะยังเคยแนะนำบ่อยๆ แล้วว่าการว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าสาววัยทองคนนั้นว่ายน้ำไม่เป็นทำยังไงดีคะ ก็เราสามารถใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ลงมาในสระว่ายน้ำหาตรงโซนที่เรายืนถึงนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเดินค่ะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศจากการเดินบนพื้นธรรมดามาเป็นเดินในน้ำ ในขณะที่เราเดินในน้ำเนี่ยค่ะ น้ำหนักของน้ำก็จะพยุงร่างกายของเราเช่นเดียวกันทำให้น้ำหนักตัวของเราไม่กดลงไปที่เข่านะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งที่ดีและก็เหมาะมากๆสำหรับสตรีวัยทองที่มีปัญหาปวดเข่า เพราะฉะนั้นว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นปัญหานะคะ สามารถออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงโดยที่ไม่มีปัญหากับเข่าได้ ออกกำลังกายกันนะคะ ดูแลสุขภาพให้เราเรามีสุขภาพที่ดีและก็แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ